ค่ะ เรียนท่านคณะวิทยากรทุกท่านนะคะ แล้วก็ คุณครูโรงเรียนปราจีนกัลยาณีค่ะ คณะกรรมการ เอส เอ็น จี อี ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการในการจัดค่ายนะคะ ความรู้สึกแรกก็คือประทับใจมาก กว่าจะได้พาเด็กออกมาจากโรงเรียนนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การที่เรายอมทุกอย่างเพื่อให้เขาได้มา แล้วเขาได้มาเจอประสบการณ์ที่มันล้ำค่า อาจจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันใช่ไหมคะ มาค่ายนี้ได้เจอพี่ๆ แต่มันจะเป็นประสบการณ์ของเด็กตลอดไปอะค่ะ เรามาเพื่อที่จะให้เขาได้เรียนรู้นอกห้องเรียน สิ่งที่เด็กได้เรียนรู้สามวันที่ผ่านมาเนี่ย มันคือเนื้อหาเลคเชอร์ มันคือเนื้อหาวิทย์คณิตอะไรต่างๆ ที่เด็กนั่งเรียนในห้อง แต่เด็กไม่เคยได้สัมผัสประสบการณ์จริง เด็กไม่เคยได้วัดจริงๆ แต่วันเนี้ยมันกรุ๊ปรวมมาแล้ว มันอยู่ใน สองวัน สามวันเนี่ย เด็กได้ทำอย่างเต็มที่ และตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นประสบการณ์ แล้วก็จะหล่อหลอมให้เขาอะ ในอนาคตเขาจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาจะเป็น อ่า พ่อค้าแม่ค้า เขาจะเป็นนัก ธุรกิจ แต่จิตสำนึกที่โดนปลูกฝังมาตั้งแต่ที่พี่ๆจัดให้เนี่ย เขาจะมีความรักธรรมชาติ รู้ว่าคุณค่าคืออะไร ครูเนี่ยอยู่เนี่ยอาจจะอยู่ไม่ถึงได้เห็น แต่เขาเนี่ยก็จะเป็น อ่าเขาเรียกอะไร แกนนำรุ่นต่อไป ที่จะถ่ายทอดตรงเนี้ยไปสู่ลูกหลานแล้วก็เด็กๆ อีก อีกหลายรุ่น ครูคิดว่าเด็กๆมีความสุข เมื่อเช้าก็มีบ่นว่าไม่อยากกลับบ้าน <laughs> แล้วก็บ่นว่าให้คะแนนเต็มไม่ได้ละค่ะครู ทำไมลูก ตอนหนูมาเสื้อหนูยังไม่รัดขนาดนี้ คือแบบติดกระดุมไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ วัน วันที่สามกลับไป เด็กก็ประทับใจ คุณครูก็ประทับใจนะคะ มองเห็นถึงความเป็นมืออาชีพอะค่ะ กว่าจะเตรียมงานได้ขนาดเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย พร้อมทุกอย่างทั้งสถานที่อุปกรณ์ ตัววิทยากรเองคือแบบ perfect สำหรับครู ครูประทับใจมาก ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ